สวัสดีค่ะพบกับแคนรักโยธินตอนที่สอง ห้องโดยสารเต็มไปด้วยความเงียบสงัดกว่าสิบนาทีราวถูกกักขังอยู่ภายในฟองอากาศที่กำลังมุ่งหน้าลอยสู่เวหาอย่างไร้จุดหมาย พอกันทีเธอไม่อยากติดอยู่ในคุกแห่งความวิเวกวังเวงนี้อีกต่อไปแล้ว พี่เมฆโกรธฟ้าเหรอคะ นภากาศตัดสินใจยุติบรรยากาศแสนเงียบจนผิดปกติภายในรถลงด้วยประโยคคำถามที่พอทราบคำตอบดีแก่ใจ ฟ้าไม่ควรพูดเหมือนอย่างที่พูดใส่คุณพัดแบบนั้นอีก เมฆาบังคับน้ำเสียงของตนเองให้ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ พี่ไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่ของของใคร อีกอย่างฟ้าเป็นผู้หญิงคนที่เสียหายมากที่สุดคือฟ้าเข้าใจหรือเปล่า เขาสั่นศีรษะเคลื่อนสายตามาหยุดอยู่ที่เธอ ฟ้าคงดูแย่มากเลยใช่ไหมคะในสายตาของทุกคน น้ำเสียงกระเงากระงอตอบกลับมา แต่เขากลับเห็นเพียงภาพความดื้อรั้นแบบฉบับเด็กสาวอายุสิบสอง มากกว่าหญิงสาวในวัยยี่สิบสองปี หัวใจของเขาบีบตัวเข้าหากันอย่างเจ็บปวด กาลเวลาไม่ได้ทำให้นภากาศโตขึ้นเลยจริงๆ เธอยังคงน่ารักและน่าทนุถนอม สมองสั่งให้เขายุติความคิดเหล่านั้นเสีย เมคาชักมือที่กำลังจะยื่นไปจับมือเล็กเปลี่ยนมาเป็นรูปศีรษะเธอ ก่อนจะวกกลับที่จับพวงมาลัยแทน ฟังพี่นะฟ้า ไม่มีใครคิดกับฟ้าอย่างนั้นหรอกทุกคนหวังดีกับฟ้านะครับ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่หวังดีกับเธอนภากาศถอนใจ ช่างเถอะเพราะเธอไม่สนใจใครทั้งนั้นคนเดียวที่เธอแคร์ก็คือเขา มือเล็กยื่นไปจับท่อนแขนใหญ่ ส่งผลให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นตามกระแสไออุ่นที่วิ่งผ่านท่อนแขนเข้าสู่กลางอก ฟ้าไม่อยากให้พี่เมฆเกลียดฟ้าค่ะฟ้ากลัว เมคาหายใจสะดุด เขาเปลี่ยนมาจับมือเธอแล้วยกกลับมาวางที่เดิม ฟ้าอยากไปไหนดีครับพี่จะไปส่ง เรียวปากสีชมพูระเรื่อบุยลงเมคาเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วนภากาศเคาะปลายนิ้วบริเวณขมับ ดวงตาจดจ้องอยู่ที่เขาอย่างครุ่นคิด ปล่อยให้คนที่ถูกเพ่งพิศต้องหายใจสะดุดอยู่หลายครั้ง เวลาเธอเผลอไผลอย่างนี้นภากาศช่างเหมือนเด็กน้อยแสนไร้เดียงสา แววตาของเธอดูบริสุทธิ์อ่อนโยนต่อโลกจนเขาอยากจะใช้ทั้งชีวิตนี้ปกป้องเธอเอาไว้ น่าเสียดายสิ่งที่เขาสัมผัสได้ดันเป็นเพียงอะไรที่ไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่ตัวตนของเธอ ฟ้านึกออกแล้ว เสียงใสดึงสติเมฆากลับมายังปัจจุบัน ไปคอนโดของพี่เมฆดีกว่า ฟ้าอยากไปคอนโดของพี่เมฆค่ะ อะไรนะ เขาอุทานเสียงไม่เบา ให้ฟ้าไปนะคะพี่เมฆ ฟ้ายังไม่เคยเห็นห้องของพี่เมฆเลย อีกอย่างห้างทั้งกรุงเทพ ฟ้าก็เดินเที่ยวมาครบหมดแล้ว บางที่มากกว่าห้ารอบด้วยซ้ำไป ฟ้าเบื่อจะแย่อยู่แล้วนะคะพี่เมฆ นภากาศออดอ้อนไม่หยุด ในฐานะน้องสาวไม่ผิดใช่ไหม หากเธออยากเข้าไปสำรวจตรวจตราแหล่งกบดาน เอ้ย ห้องนอนของพี่ชายบ้าง บางทีเธออาจจะได้เจอกรอบรูปหวานใจของเขาตั้งโชว์อยู่บนโต๊ะใกล้ๆกับเตียงนอน เธออยากรู้เหลือเกิน เมฆาจะมีใครแอบไว้ในใจบ้างหรือเปล่า แต่ก็ภาวนาขอให้เขาไม่มีใคร นอกไปจากเธอ ไม่ได้ นภากาศผงะกับน้ำเสียงดุดันที่ตอบกลับมา ดวงตากลมโตเบิกกว้างขึ้นด้วยความไม่เข้าใจ เมฆาโกรธอะไรเธอ ทำไมอยู่ๆเขาถึงต้องขึ้นเสียงใส่เธอแบบนี้ด้วย พี่เมฆเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เมฆาผ่อนลมหายใจยาวเหยียดออกมา พี่ขอโทษครับฟ้า กฎเหล็กของฐานทัพลอยเข้ามาในสมอง เขาจำได้ดีว่าเป็นคนร่วมตั้งกฎข้อนี้ขึ้นมา พร้อมกับมีดอกดินเป็นกองหนุนหลัก จนชลธีต้องยอมจำนนเห็นชอบกับกฎเหล็กข้อนี้ด้วย ห้ามพาผู้หญิงเข้ามาในฐานทัพ จนกว่าจะมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นคือคนสุดท้ายแล้วจริงๆ คนที่พร้อมจะหยุดทุกอย่างไว้ที่เธอเท่านั้น แม้กฎเหล็กจะเป็นเพียงความเชื่อจอมปลอมที่สร้างขึ้นมา เพื่อกันท่าชลธีจากการพาหญิงสาวแปลกหน้ามาค้างคืนด้วยแล้ว กฎเหล็กของฐานทัพยังมีความศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าจะมองข้ามไปได้ง่ายๆ เมซิตาคือหญิงสาวคนแรกที่ฝ่าฝืนกฎและเข้ามาในฐานทัพโดยไม่ได้รับรู้อะไรด้วย แต่ตอนนี้เธอกลับกลายเป็นสะใภ้ใหญ่ของฐานทัพ เป็นแม่ของลูกดอกดิน ทิพธาราถูกคาสโนวาแห่งท้องทะเลจอมเจ้าเล่ห์เยี่ยงชลธี พาเข้ามาค้างคืนในฐานทัพ ผลออกมาคือ เธอกลายเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายที่ได้ครอบครองหัวใจนาวิกโยธินหนุ่ม เป็นคู่มั่นหมายที่มีแพลนจะแต่งงานในอีกไม่นานนี้ แต่นภากาศไม่ใช่ผู้หญิงของเขา ไม่ใช่หญิงสาวที่เขาคิดจะรัก ไม่ใช่บุคคลที่เขาหมายปอง เธอไม่ได้มีความหมายอันใดกับเขาเลย เขาไม่สามารถทรยศต่อตัวเองในการฝ่าฝืนกฎเหล็กของฐานทัพได้ เขากลัวอาถรรพ์ของพรหมลิขิตจะย้อนกลับมาเล่นตลกกับชีวิตเขา เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับเพื่อนทั้งสอง นภากาศจดจ้องเมคาอยู่หลายนาที แววตาลึกลับซับซ้อนของเขาทำให้เธอเดาความคิดไม่ออก เขาดูสับสนเหลือเกิน พี่เมฆคะ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่เมฆ มือเรียวสะกิดต้นแขน เป็นผลให้เขาสะดุ้งออกจากภวังค์ เปล่า วันนี้พี่ไม่สะดวก พี่ขอโทษนะครับฟ้า ไว้วันหลังพี่จะพาฟ้าไปนะครับ ถ้าพี่เมฆไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ นภากาศทำหน้าเจือน พี่เมฆอยากไปไหนก็ไปเลยค่ะ ฟ้ายังไงก็ได้อยู่แล้ว สีหน้ากระอักกระอ่วนของเมคาทำให้เธอไม่อยากรบเร้าเขามากไปกว่านี้ เมคาผ่อนลมหายใจยาวเหยียดออกมา พร้อมรอยยิ้มสบายใจขึ้นกว่าเดิม เขาจะไม่มีวันพาเธอไปที่นั่นแน่ นภากาศจะไม่มีวันได้เข้าไปในฐานทัพของเขา เธอไม่ใช่ผู้หญิงของเขา เรื่องระหว่างเธอกับเขาไม่มีวันเป็นไปได้ งั้นพี่ว่าเราไปหามื้อเช้าทานกันก่อนดีไหมครับ พี่หิวแล้ว ฟ้าเองก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหม ก็ได้ค่ะพี่เมฆ เธอยิ้มอ่อนให้กับข้อเสนอของเขา นภัสสรย่อตัวกลับลงนั่งที่เดิม พร้อมกำมือทั้งสองข้างเข้าหากัน ใบหน้าเธอคล้ายอยู่ในอารมณ์ปกติ หากไม่สังเกตกรามที่ขบแน่นมากเกินไป ถูกแล้วแหละ เธอกำลังพยายามระงับอารมณ์เดือดดาลของตัวเองอยู่ แม้จะอยากระบายมันออกมาเต็มที่ก็ตาม ฉันเกลียดแกนางฟ้า ฉันจะทำให้ทุกคนที่แกรักต้องเกลียดแก ทุกคนรวมถึงพี่เมฆด้วย พี่เมฆต้องเกลียดแกมากกว่าใคร กำปั้นทุบลงบนโต๊ะอย่างแรง ถ้าไม่มีนภากาศสักคน เธอก็จะได้ทุกอย่างที่ต้องการ เป็นบุตรสาวคนเดียวของพลอากาศเอก ฉัตรดนัยกวีประภัส เชิดหน้าชูตาได้อย่างภาคภูมิใจ ในวงสังคมชั้นสูง โดยไม่ต้องได้ยินเสียงซุบซิบนินทาลับหลังว่า เป็นลูกนอกสมรสที่เข้ามาแทนที่พิมพิลาสมารดาของนภากาศ อดีตบุตรสาวคนเดียวของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม โลกนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับเธอกับมารดาเลยสักนิด แม่ของเธอไม่ใช่เมียน้อยใคร แม่ของเธอมาก่อน แต่โชคร้ายที่แม่ของเธอไม่ใช่ผู้ลากมากดี เหมือนอย่างพิมพิลาส เธอเกลียดมัน นภากาศกับแม่ของมันต่างหากที่เป็นฝ่ายแย่งทุกอย่างไปจากเธอและแม่ แต่สังคมกลับไม่ยอมรับ เพราะเหตุผลเพียงเท่านี้ เพียงแค่แม่ของเธอไม่สามารถเหนือกว่าแม่ของมันได้ เธอจะไม่ยอมเป็นอย่างนั้น เธอจะต้องเหนือกว่านภากาศให้ได้ทุกทาง เธอจะแย่งทุกอย่างที่มันรัก ทุกคนที่มันรักต้องกลายเป็นเกลียดมันขึ้นใจ เธอจะคอยดูวันที่นภากาศพังพินาศไม่เหลือใครในชีวิต เมคาจอดรถบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าซึ่งตั้งอยู่ห่างจากคอนโดมิเนียมของเขาไม่มาก เขาใช้เวลาชั่งใจตลอดเส้นทาง สุดท้ายแล้วจึงจบลงที่นี่ มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาแทรกพื้นที่เล็กๆภายในสมอง ร้องบอกให้เขาตามใจเธอนภากาศอาจจะแค่อยากไปนั่งเล่นที่คอนโดมิเนียมของเขา ต้องการมื้อเช้าง่ายๆในช่วงสุดสัปดาห์ แต่เขาเลือกเชื่อความคิดส่วนใหญ่ที่มีอิทธิพลมากกว่า เธอไม่ได้น่าสงสาร เธอโชคดีที่เล่นละครเก่งก็เท่านั้น นภากาศทำตัวเป็นนางเอกแสนไร้เดียงสาได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว เมคาสะบัดความขัดแย้งในหัวสมองไปให้พ้นทาง เขาลงจากรถ พลางอ้อมตัวไปเปิดประตูให้นภากาศ พร้อมรับกระเป๋าจากเธอมาถือเอาไว้ ไม่ผิดจากคาดสักเท่าไหร่ มีสายตาหลายคู่จ้องจับมาที่เขาและเธอ พลางชื่นชมในความน่ารัก หรืออะไรก็ตามที่แล่นอยู่ในหัวสมองของคนเหล่านั้น แววตาที่แสดงออกมาคือนภากาศช่างเป็นหญิงสาวที่น่าอิจฉาเหลือเกินในยามนี้ แต่สำหรับเขา นี่ก็แค่ฉากหนึ่งของการแสดงที่สร้างขึ้นมาให้เธอตายใจเท่านั้นเอง ผู้หญิงคนนี้ใช้ความน่ารักสดใสฆ่าน้องชายของเขาให้ตายทั้งเป็น ก่อนที่เมคินจะตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงด้วยความคิดงี่เง่า เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้หญิงที่ไม่รู้สึกรู้สา หรือแม้แต่สลดใจต่อการเป็นต้นเหตุฆ่าชีวิตคนคนหนึ่งเลย ความยุติธรรมของโลกใบนี้อยู่ที่ไหนกัน ดูสิ่งที่เธอทำกับเมคินสิ แล้วอะไรคือผลตอบแทนของเธอ ชีวิตเหินฟ้าราวเทพธิดาที่มีทุกอย่างพรั่งพร้อมอย่างนั้นหรอ เขาไม่สามารถทนมองภาพนี้ไปตลอดชีวิตได้หรอก เขานี่แหละจะเอาคืนทุกอย่างให้เมคินเอง ฟ้าอยากทานอะไรดีครับ เขาถาม แล้วแต่พี่เมฆเลยค่ะ ฟ้าทานได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ นภากาศตอบน้ำเสียงสดใส ความจริงแค่ข้าวเปล่าหนึ่งจาน ราดหน้าด้วยไข่เจียวจากฝีมือของเขา นั่งทานหน้าจอโทรทัศน์ พลางสนทนาเรื่องตลกบ้าง หรือไม่ก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเจ็ดปี ที่ห่างหายกันไปให้เธอฟัง เธอต้องการแบบนั้นมากกว่า นี่ฟ้ากำลังงอนพี่อยู่ใช่ไหมครับ ฮึ เมฆาจ้องตาเธออย่างรู้ทัน นภากาศจงใจปั้นน้ำเสียงสดใสขึ้นมาปิดบังความกระเงากระงอดของเธอ เปล่าค่ะ เธอบุยปาก เขาส่ายหน้านิดๆ เท่าที่พี่จำได้ ฟ้าจะพูดแบบนี้ทุกครั้งเวลาที่ฟ้ากำลังน้อยใจ พี่พูดถูกใช่ไหมฟ้า เธอหลบตาเขา ฟ้าแค่ไม่เข้าใจทำไมฟ้าถึงไปนั่งเล่นที่คอนโดของพี่เมฆไม่ได้คะ เมฆาถอนหายใจเรื่องนี้จนได้สินะ ไม่ใช่ไม่ได้นะครับฟ้าแต่วันนี้ห้องพี่รกมากจริงๆพี่เกรงใจฟ้าพี่ไม่อยากให้ฟ้าต้องเห็นภาพอะไรแบบนั้นน่ะ เมฆากลั้นใจปัดความขัดแย้งระหว่างสมองและความรู้สึกออกไปให้พ้นทาง แม้การมองรอยยิ้มสดใสของเธอจะทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว แต่เขาก็ไม่สามารถแสดงอะไรออกมาได้อยู่แล้วในยามนี้ แค่นี้เองนภากาศคลี่ยิ้ม เดี๋ยวฟ้าโทรเรียกแม่บ้านไปจัดการให้เอาไหมคะรับรองชั่วโมงเดียวเท่านั้นพี่เมฆจะได้ห้องใหม่เอี่ยมในพริบตา พอเลยตัวแสบเมฆาขยี้ผมเธอเบาๆแววตาคู่นี้บริสุทธิ์เกินกว่าจะฆ่าใครได้ โอ้พระเจ้านี่เขาควรจะเชื่ออะไรดีระหว่างความจริงกับละครตบตาของเธอ พี่สัญญาครับว่าพี่จะพาฟ้าไปแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ตกลงฟ้าจะทานร้านไหนดีพยาธิในท้องพี่ร้องอดครวญกันใหญ่แล้วนะ ถ้าฟ้าไม่สงสารพี่ก็ได้โปรดเห็นใจพวกมันก่อนเถอะครับ โธ่พี่เมฆ เธอใช้มือทั้งสองข้างแทรกเข้าไปกุมมือหนาที่กำลังทำให้ผมของเธอเสียทรงพลางฉีกยิ้มกว้างให้เขา เมฆาคือคนในครอบครัวของเธอ เธอไม่เคยรู้สึกอุ่นใจยามอยู่กับใครเท่าเขามาก่อนเลย ขอเป็นร้านอาหารไทยดีกว่าค่ะวันนี้ฟ้ายกให้พี่เมฆอีกอย่างฟ้าเองก็เบื่อรสชาติอาหารฝรั่งจะแย่อยู่แล้ว จัดให้เดี๋ยวนี้เลยฟ้าไปกันเถอะ เมฆาไม่ได้แกะมือเธอออกเขาเปลี่ยนมาเป็นกุมมือเล็กพลางเดินนำไปยังร้านอาหารไทยตามที่เขาต้องการ เขาเลือกร้านหนึ่งซึ่งเคยมาทานกับดอกดินและชลธีเมื่อเดือนก่อน แทนการพาเธอไปลองร้านใหม่ เอาจริงๆเขาเป็นพวกสามซากจำเจน่ะเขาไม่ชอบอะไรใหม่ๆนักหรอก นี่แหละชีวิตแบบทหารบางทีเขาอาจจะเฉยชาเกินไป เมฆาเคลื่อนเก้าอี้ให้เธอ ก่อนจะเดินอ้อมไปนั่งฝั่งตรงข้ามกับเธอ เขารับเมนูจากบริกรแล้วส่งให้เธอเป็นลำดับแรกเช่นเคย หัวใจของเขาเต้นในจังหวะสม่ำเสมอ ฟังเธอร่ายสั่งอาหารนับสิบรายการกับบริกร สมองกลับเหน็บแนมอยู่ไม่ห่าง นภาอากาศไม่รู้จักคุณค่าของเงินทองอีกทั้งไม่เคยสนใจความรู้สึกของใคร เธอคือจุดศูนย์กลางของโลก แต่เขาก็อดใจไม่ได้ที่จะขาดเมนูอาหารมากมายของเธอลงให้เหลือเพียงไม่กี่รายการ คงเป็นโชคดีเพียงอย่างเดียวของเขากระมังที่นภากาศไม่เคยโต้แย้งเวลาเขาออกความเห็นบ้าง และนี่ก็คือความยากลำบากในการย้ำเตือนกับตัวเองว่าเธอไม่มีวันคู่ควรเป็นอันขาดอย่างไรก็ต้องไม่ใช่นภากาศ พี่เมฆทราบเรื่องที่คุณพ่อต้องไปดูงานที่สวีเดนหรือยังคะ เธอถามขณะที่ปลายนิ้วเขี่ยหลอดในแก้วน้ำส้มตรงหน้าไปพลางๆ ครับพี่ทราบ ฟ้าไม่อยากให้คุณพ่อไปเลยค่ะ ตั้งหนึ่งเดือนแน่ เธอทำหน้าเศร้า มันเป็นหน้าที่นะฟ้า ท่านนายพลเป็นถึงผู้บัญชาการทหารอากาศ ฟ้าควรจะภูมิใจในตัวท่านมากกว่านะ รู้ไหม เขาไม่ได้ตำหนิที่เธอน้อยใจ แต่แค่อยากให้เธอเข้าใจการทำงานและภาคภูมิใจก็เท่านั้น ฟ้าเข้าใจค่ะว่าคุณพ่อจำเป็นต้องไป แต่ฟ้าแค่ไม่อยากอยู่บ้านเวลาคุณพ่อไม่อยู่ ที่นั่นเหมือนไม่ใช่บ้านของฟ้า ฟ้าเกลียดความรู้สึกแบบนั้นเหลือเกินค่ะพี่เมฆ เธอถอนใจ อีกตั้งสองอาทิตย์กว่าท่านนายพลจะเดินทาง ฟ้าอย่าเพิ่งกังวลสิครับ อันที่จริงเขาเห็นว่าปัญหานี้เป็นเรื่องที่นภากาศสร้างขึ้นมาเองแท้ๆ ทุกคนในบ้านพยายามปรับตัวเข้าหาเธอ ขณะที่เธอกลับปิดกั้นไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งนั้น ถ้าเป็นเมื่อเจ็ดปีก่อนเขายอมรับว่าเธอยังเด็กเกินไป แต่ตอนนี้นภากาศโตมากพอที่จะยอมรับความจริงได้แล้ว เธอควรจะปรับตัวเข้าหาคนอื่นบ้าง ไม่ใช่เรียกร้องให้ทุกคนปรับตัวเข้าหาเธออย่างเดียว พี่เมฆลาพักร้อน แล้วเราไปเที่ยวกันนะคะ สองปีมานี้พี่เมฆยังไม่ได้ใช้วันหยุดพักร้อนเลยสักครั้ง ฟ้าอยากให้พี่เมฆพักผ่อนบ้างนะคะ แววตาของเธอมากไปด้วยความหวัง อีกทั้งยังเหนือกว่าเขาในยามนี้ ฟ้า เมฆาพึมพำ ฟ้าไปรู้ข้อมูลพวกนี้มาได้ยังไงกัน เขาอดไม่ได้ที่จะกลอกตาทิ้งท้าย เมื่อไหร่เธอจะเลิกทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโตอย่างนี้สักทีนะ นภากาศคิดได้อย่างไร บอกให้เขาพักร้อนยาว เพื่อไปเที่ยวกับเธอ สมองของเขาประมวลผลในทันที ให้ทำน่ะได้อยู่แล้ว แต่เธอไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้น เขาไม่มีวันยอมเธอในเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้หรอก เชื่อสิคะ ว่าฟ้าเป็นคนมีเซนส์ เธอยิ้มกรุ้มกริ่ม เมคาดูเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าอายุ เธออยากให้เขาผ่อนปรนความตึงเครียดในชีวิตลงบ้าง อย่างน้อยก็ใช้เวลาพักร้อน เติมเต็มความสุขให้กันและกัน พี่เมฆยื่นลาพักร้อน แล้วเราไปเที่ยวต่างประเทศกันสักเดือนนะคะ ฟ้าจะขอให้คุณพ่อเซ็นอนุมัติให้พี่เมฆเองนะคะพี่เมฆ ไม่เอาหน่ะฟ้า ยิ่งเป็นต่างประเทศ เป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่เลย เขาไม่อยากพูดให้เธอเสียน้ำใจจนเกินไป ประเทศไทยของเรามีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เขาคงภูมิใจกว่านี้หากเธอจะปรับทัศนคติของตัวเองลงบ้าง เขายังเป็นชายหนุ่มหัวโบราณชาตินิยมคนเดิมเสมอ เขาสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศไทย เอาเป็นว่าพี่จะมารับฟ้าไปเที่ยวทุกวันหยุดเลยดีไหมครับ แต่พี่เมฆ เสียงหวานเงียบลงเมื่อบริกรยกอาหารมาวางบนโต๊ะเธอรู้ดีว่าเขาต้องเปลี่ยนเรื่องอีกแน่ และเมฆาก็ทำอย่างนั้นจริงๆเขาไม่รอช้าที่จะตักอาหารใส่จานส่งให้เธอ พี่ว่าเราทานข้าวกันก่อนดีกว่าฟ้าพี่หิวจะแย่แล้ว เมฆาเริ่มตักอาหารเข้าปาก นภากาศกัดริมฝีปากด้วยความจำนนเหมือนเดิมอีกตามเคย เธอไม่สามารถปฏิเสธการกระทำดีๆจากเมฆาได้ เธอไม่อยากดื้อรั้นให้เขารำคาญใจ นอกจากบิดาแล้วเมฆาก็คือที่พึ่งพิงสุดท้ายสำหรับเธอ เธอไม่อยากเสียเขาไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เธอจะไม่มีวันยอมเสียเมฆาไป ก็ได้ค่ะ ปลายหมึกปากกาจะโดดลงบนแผ่นกระดาษสีขาวที่วางอยู่บนโต๊ะกระจกบริเวณโซฟาชุดภายในฐานทัพหลุมหลบภัยแหล่งกบดานจะเรียกอะไรก็ได้ แต่ที่นี่คือที่แห่งความสงบสุขสำหรับเขา อากาศโยธินหนุ่มเงยหน้ามองบุคคลที่เข้ามาใหม่ ดอกดินเมซิตาและบุตรชายวัยหกเดือนในอ้อมแขนของหญิงสาว ที่ดูสวยไม่ส่างไปจากเดิมเลยสักนิด เขายักคิ้วขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงทักทายดอกดิน ส่วนเมซิตาเขาเจอเธอที่คอฟฟี่ช็อปก่อนขึ้นมาข้างบนแล้ว ถ้าฉันไม่ได้ตาฝาดแกก็คงจะกินยาพิษใช่ไหมวะไอ้เมฆ ดอกดินและเมซิตาย่อตัวลงนั่งบนโซฟายาวตัวเดียวกัน ทั้งคู่จับจ้องเขาเหมือนทำอะไรผิดมาอย่างนั้นแหละ อะไรของแกวะไอ้ดิน ใบหน้าของเมคาเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม แกนั่นแหละกำลังทำอะไรวะ ดอกดินถลึงตาใส่แบบฟอร์มลาพักร้อนบนโต๊ะ เห็นอยู่แล้วจะถามอีกทำไมวะ เขาอยากไล่ คนอย่างผู้กองเมคาพิทักษ์ทวีเนี่ยนะยื่นลาพักร้อนยาวติดต่อกันเป็นเดือน นี่แกจะลาคลอดเหรอวะไอ้เมฆ ดอกดินกลั้วขำ เกิดอะไรขึ้นวะ แกกินยาผิดนอนไม่หลับ หรือว่านี่เป็นแค่มุกขำๆ ขออวยพรให้ใบลาของแกได้รับการอนุมัติล่วงหน้าวะ นั่นสิคะคุณเมฆ ตั้งหนึ่งเดือนน่ะ คุณเมฆจะไปไหนคะ สีหน้าเมสิตามากไปด้วยความฉงนสนเท่ เธอไม่แน่ใจว่าเขาแค่ลาพักร้อน หรือลาออกจากราชการทางอ้อมกันแน่ ส่วนสายตาของดอกดินล้ำลึกกว่านั้น รายนี้รู้เหตุผลของเขาดี แต่อาจจะต้องการความกระจ่างมากกว่านี้ ผมว่าจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านสักระยะนะครับ เขาเหลือบมองดอกดิน ฉันลาพักร้อนหนึ่งเดือน เลิกทำหน้าเหมือนหิมะตกกรุงเทพสักทีได้ไหมวะ นี่แหละยิ่งกว่าหิมะตกกรุงเทพซะอีก ถ้าเป็นคนอื่นฉันไม่สงสัย แต่มันดันมาเป็นคนบ้างานตัวพ่ออย่างแกนะสิวะไอ้เมฆ คุณเมฆมีแพลนจะทำอะไรหรือเปล่าคะ อย่าบอกนะว่าจะซุ่มเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวอีกคน เมสิตาหลิ่วตามองเขาด้วยความพินิจพิเคราะห์ ถ้ากำลังดื่มน้ำอยู่เดาว่าเขาคงต้องสำลักเพราะประโยคของเธอเป็นแน่ เจ้าบ่าวงั้นเหรอ เรื่องนั้นไม่เคยอยู่ในหัวสมองของเขาเลย เรื่องเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวนี่อยู่ห่างไกลความจริงลิบลับเลยครับคุณเมย์ ผมแค่อยากไปอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่สักพัก เมฆาพับกระดาษใส่ซองจดหมายสีขาว เขายังไม่พร้อมที่จะลงลึกในรายละเอียดหรืออธิบายความกระจ่าง ให้ใครเข้าใจในตอนนี้ เขามีเหตุผลของเขา เมื่อถึงเวลาทุกคนก็จะได้รู้เอง ว่ายังไงเจ้าชัด อาขออุ้มให้หายคิดถึงหน่อยสิ มานี่เร็ว เมฆายื่นแขนไปรับหลานชายวัยหกเดือนมาจากเมสิตา เขาแยกตัวเดินหยอกล้อทารกน้อย แทนการอยู่ให้ดอกดินและเมสิตาคาดคั้น ในเรื่องราวที่เขาไม่มีคำตอบให้ เขามีความจำเป็นที่จะต้องทำ ทุกอย่างเป็นภาระหน้าที่ เขาไม่ใช่ชายหนุ่มวัยสิบแปดปี เลือดร้อน ที่จะได้ทำอะไรโดยปราศจากการตรึกตรองล่วงหน้า ดินคะ เธอคอยจนเมคาเดินหายเข้าไปในครัวพร้อมบุตรชายในอ้อมแขน ฉันว่าคุณเมฆดูแปลกๆไปนะคะดิน คุณว่าเขามีปัญหาอะไรในใจหรือเปล่า ดอกดินพยักหน้าเห็นด้วยเต็มที มันดูแปลกไปล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละที่รัก ผมว่ามันกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ต้องการให้ใครรับรู้อยู่ คุณคิดว่ามันคืออะไรคะดิน ในฐานะที่คุณเป็นเพื่อนสนิทของเขา คุณดูคุณเมฆออกบ้างไหม เธอวางมือลงบนท่อนแขนดอกดิน ผมอ่านใจใครไม่ออกหรอกเม โดยเฉพาะคนอย่างไอ้เมฆ ถ้าเป็นคุณชนคงเดาง่ายกว่านี้ คุณเมฆเป็นคนนิ่งขรึม แต่เขาก็ไม่เคยเย็นชาเท่านี้มาก่อนเลยนะคะดิน เธอกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก ความคุ้นเคยทำให้เธอมีความรู้สึกถึงความเย็นชา แต่เมฆาก็ไม่ได้แข็งกระด้าง เขาเป็นผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นสูง นั่นแหละเธอถึงได้สงสัยว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ ฉันรู้แล้วค่ะดิน ครับเม ดอกดินเลิกคิ้ว เราต้องการตัวช่วยค่ะ เรื่องนี้ขาดคุณชนไม่ได้แน่นอน เราต้องการคุณชนค่ะดิน ดอกดินดีดนิ้ว เป็นความคิดที่ดีทีเดียวเม เราต้องการไอชน